ทุกคนคะตอนนี้ผู้ชายพามาดูกิจการนะคะ กิจการพื้นที่100 ไร่ของเราอะ แรงค่ะรถแรงต่อ เวลาจะโลดไหมอะ
เดี๋ยวทำใจแป๊บเดี๋ยวทำใจแป๊บ
ทำใจ หนูว่านะ กลับบ้านเถอะ อุ้ย ถึงแล้ว ทุกคนคะเดี๋ยวมดจะพาไปดูกบตัวใหญ่มากมาดู โอ้ยนี่ กบลืมตาทุกตัวเลยทุกคนเห็นไหมไม่มีตัวไหนหลับตาเลยเนี่ยเยอะนี่แล้วดูตัวนี้ ตัวนี้คือแบบอยู่ข้างนอกนะคะทุกคนเนี่ยธรรมชาติสุดๆเหมาะกับเมนูอะไรอะ
ต้มยำ
ต้มยำพี่ดูหน้าก่อนดิอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ทาน
ห่านถูกต้องค่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะพาไปดูนกยูงมาตามมา
เอออย่าวิ่งสิเอ้า
มันจะกัดเหรอ
มันก็จะหนีเอง
ไอ้โน่นทุกคนเห็นนกยูงไหมพี่เจดูเห็นไหมน่ะ เห็นเปล่า
เห็นแล้ว
เออน่าเขาเรียกว่านกยูง ทุกคนตรงนี้เขาเรียกว่าควายเผือกมาดูใกล้ๆพี่เจ ตัวใหญ่มากวู้ควายสีขาวไม่ใช่ควายตัวดำนะ โอ้ยตัวใหญ่กว่าหนูอีกปะ
ใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่าอุ้ยอุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเออดูดิดูดิ อุ้ยอุ้ยจับได้ด้วย อันนี้ม้าจริงๆนะ อันนี้ม้าจริงๆนะคะไม่ใช่ม้าเป็นๆนะคะม้าจริงๆเลยค่ะอันนี้ชื่อน้องน้ำฝนนะคะน้องน้ำฝนมา น้องน้ำฝนมา ไม่ไปเลยน้ำฝนไปเร็วเร็วน้ำฝนมางี้เร็วนี่ แล้วถ้าเราให้มันหยุดอ่ะ
หยุดก็โว
โว
โวเราก็หยุดด้วยสิ
ไอ้โว โว โวโว หยุดจริงๆด้วยพี่เจโวโวโอเค น้องฝนบ๊ายบายนะ ถ้าสมมุติว่าง่วงนอนเมื่อยมีที่นอนมา <laughs> ตาเลยดี โอ้ยพี่ เฮ้ยมันฟิลได้นะ
อืม
ชอบชีวิตแบบสบายสบายแบบนี้ปะ
ยอดอะ
ธรรมชาติสุดยอดไหม บ๊ายบายนอนก่อนนะคะ